การเข้าสู่ตำแหน่งแล้วก็คุณสมบัตินะครับมีเรื่องที่น่าจะต้องเน้นย้ำในเรื่องของคุณสมบัติของผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้บริหารท้องถิ่นและสมาชิกสภาท้องถิ่นการประชุมสภาท้องถิ่นนะครับ เงินเดือนค่าตอบแทนแล้วก็การลาสิทธิประโยชน์อื่นๆของผู้บริหารท้องถิ่นการพ้นจากตำแหน่งของผู้บริหารท้องถิ่นการสิ้นสุดสมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่นแล้วก็สมาชิกท้องถิ่นนะครับ ในหมวดนี้มีเรื่องสำคัญสำคัญที่อยากจะคุยถึงคือเรื่องของการเข้าสู่ตำแหน่งนะครับคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้บริหารท้องถิ่นและสมาชิก สภาท้องถิ่นนะครับ การเข้าสู่ตำแหน่งแล้วก็คุณสมบัตินะครับมีเรื่องที่น่าจะต้องเน้นย้ำ ผู้เรียนสักเล็กน้อยนะครับในเรื่องของคุณสมบัตินะครับเราก็จะเห็นว่าหมวดที่ว่าด้วยเรื่องคุณสมบัติของผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้บริหารท้องถิ่นและสมาชิกสภาท้องถิ่นนั้นนะจะมีกฎหมายที่สำคัญอยู่สองหมวดนะครับหมวดแรกจะเป็นพระราชบัญญัติ การเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับสำหรับในหมวดที่สองนะครับก็จะเป็นกฎหมายเฉพาะของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระราชบัญญัติเทศบาลแล้วก็พระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับคือทั้งสองส่วนนี้จะกำหนดกฎเกณฑ์ที่แตกต่างกันนะครับแต่เราต้องยึดถือทั้งสองส่วนนะครับไปพร้อมๆกันยกตัวอย่างนะครับเรื่องเรื่องคุณสมบัติด้านอายุนะครับเราก็จะเห็นว่าคุณสมบัติด้านอายุเนี่ยนะครับ จะกำหนดอายุไว้ ในพระราชบัญญัติเลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นนะครับก็จะกำหนดอายุไว้ที่สาม สามสิบปีบริบูรณ์ณวันเลือกตั้งนะครับหมายถึงว่าต้องมีอายุครบสามสิบปีบริบูรณ์ในวันเลือกตั้งแต่ว่าพอมาเป็นตัวพระราชบัญญัติ เฉพาะเนี่ยก็จะกำหนดรายละเอียดที่แตกต่างกันไปอีกนะครับแต่เรื่องอายุนี่ไม่ได้แตกต่างนะครับก็กำหนดที่ที่สามสิบหมดเลยนะครับทั้งระดับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลและก็องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ มีคุณสมบัติข้อที่สองที่อาจารย์คิดว่าต้องเน้นย้ำนะครับก็คือเรื่องของการมีรายชื่อเข้าไปอยู่ใน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เราต้องการจะเป็นสมาชิกสภาหรือผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ อันนี้กฎหมายกำหนดไว้ว่าต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลหรืออบจที่เราจะต้องการสมัครรับเลือกตั้งเนี่ย ไม่น้อยกว่าหนึ่งปีนะครับ นับถึงวันเลือกตั้งนะครับแต่กฎหมายมีข้อยกเว้นให้หน่อยหนึ่งนะครับในแง่ที่ว่าถ้ามีรายชื่ออยู่ไม่ถึงหนึ่งปีแต่สามารถที่จะจ่ายเอ่อเป็นผู้จ่ายภาษีโรงเรือนที่ดินบำรุงท้องที่นะฮะ คือเป็นภาษีที่ดูแลท้องถิ่นเนี่ยนะครับ ต่อเนื่องกันเป็นเวลาไม่น้อยกว่าสามปีอันนี้ถือว่ามีคุณสมบัติได้นะฮะเป็นคุณสมบัติการสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นแล้วก็ผู้บริหารท้องถิ่นได้อันนี้คือเอ่อสิ่งที่ต้องอาจจะเน้นเน้นย้ำนิดนึงบางคนจะสมมุติว่าผู้ผู้เรียนที่อาจจะเป็น ผู้ที่สนใจที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยนะครับก็ต้องเอ่อเตรียมตัวไว้นิดนึงนะฮะแต่คำแนะนำของอาจารย์ก็คือว่าพยายามที่จะให้มีคุณสมบัติที่ชัดเจนไปเลยคือเราต้องเข้าไปอยู่ในทะเบียนบ้านของเอ่อเราอยู่ในเขตเลือกตั้งของเราเนี่ยนะครับไม่น้อยกว่าหนึ่งปีแต่ถ้าเอ่ออยู่น้อยกว่าหนึ่งปีแต่ว่ามีการจ่ายภาษีโรงเรือนที่ดินและบำรุงท้องที่สามปีติดต่อเนื่องกันด้วยนะครับก็จะมีคุณสมบัติในข้อนี้ เน้นย้ำอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าคุณสมบัติข้อนี้ไม่นับถึงการไปจ่ายในฐานะที่เป็นผู้เช่าโรงเรือนและที่ดินนะครับคือถ้าเกิดไปจ่ายเนี่ยนะผู้เช่าและโรงเรือนที่ดินเนี่ยมีคำพิพากษาของศาลคำวินิจฉัยพิพากษาตัดสินของศาลปกครองสูงสุดนะครับออกมาว่าการจ่ายในฐานะที่เป็นผู้เช่าไปเสียภาษีแทนผู้ให้เช่านะครับก็หรือเจ้าของที่ดินโรงเรือนเนี่ย ไม่ถือว่า เป็นคุณสมบัติข้อนี้นะครับเพราะงั้นเราต้องจ่ายในฐานะที่เราเป็นเจ้าของเองด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะเน้นย้ำนะครับคุณสมบัติด้านอื่นๆก็คือไม่เป็นบุคคลล้มละลายนะครับไม่ไม่ต้องคำพิพากษานะครับ ให้จำคุกอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ ไม่ผิดกฎหมายเลือกการเลือกตั้งท้องถิ่นและสมาชิกสภาท้องถิ่นนะครับ มีอีกอันนึงที่เน้นย้ำหน่อยก็อาจจะเป็นเรื่องของ การเป็นนักพจน์นักบวชในศาสนาต่างๆอันนี้นะครับก็เป็นคุณสมบัติต้องห้าม นะครับไม่ว่าจะศาสนาพุทธคริสต์นะครับ อิสลามอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ต้องดูในรายละเอียดในเอกสารคำสอนได้นะครับ สำหรับในหมวดที่สองเรื่องของเงินเดือนค่าตอบแทนแล้วก็การลาสิทธิประโยชน์อื่นๆของผู้บริหารท้องถิ่นนั้นเนี่ยนะครับ หมวดนี้จะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับนักศึกษาควรจะทำความเข้าใจถ้าเกิดว่าผู้เรียนสนใจ ที่จะสมัครรับเลือกตั้งหรือจะเป็นพลเมืองที่ดีในระบอบประชาธิปไตยในการเมืองการปกครองท้องถิ่นเนี่ยนะครับอยากให้ดูเรื่องเงินเดือนด้วยนะครับเพราะอะไรครับเงินเดือนค่าตอบแทนเนี่ย เอ่อจะเป็นตัวบอก เอ่อความรับผิดชอบภาระหน้าที่อันใหญ่หลวงนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าในระดับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยเราจะให้เงินเดือนนะฮะซึ่งจะเรียกว่าตามกฎหมายเนี่ยจะใช้คำว่า เอ่อค่าตอบแทนนะครับแล้วก็มีค่าตอบแทนพิเศษค่าตอบแทนประจำตำแหน่งขึ้นมาอีกนะครับอย่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยอาจจะได้ประมาณสัก สี่หมื่นห้าพัน ห้าหมื่นห้าพัน แล้วก็บวกกับเงินประจำตำแหน่งอีกประมาณ หนึ่งหมื่น แล้วก็เงินค่าตอบแทนพิเศษอีก หนึ่งหมื่น รวมประมาณ เจ็ดแปดหมื่น นะครับสำหรับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นะครับ สำหรับเทศบาลเองเนี่ยก็ลดหลั่นกันลงมาตามเอกสารที่นักศึกษาจะหาดูได้นะครับก็จะเห็นชัดว่าในเอกสารจะบอกเลยว่าเงินเดือนมันจะลดหลั่นลงมาตั้งแต่ระดับของเทศบาลลงมานะครับลงมาถึงอบตนะครับ สำหรับ หัวข้อเรื่องการพ้น จากตำแหน่งของผู้บริหารท้องถิ่นนะครับแล้วก็การสิ้นสุดสมาชิกสภาท้องถิ่นเนี่ยนะครับ เอ่อก็คือหมดวาระ ตายลาออกเสียชีวิตอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดตอนนี้มีกฎหมายเรื่องการเข้าชื่อถอดถอนผู้บริหารแล้วก็สมาชิกสภาท้องถิ่นนะครับในหนังสือจะมีการกำหนดกฎเกณฑ์ไว้เลยนะครับว่า อายุช่วงช่วงประเภทของอปทตามผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งในแต่ละเขตมีเท่าไหร่แล้วก็จะต้องออกเท่าไหร่นะครับจะต้องมีคนเข้าชื่อเพื่อถอดถอนผู้บริหารท้องถิ่นเท่าไหร่นะครับสำหรับหัวข้อสุดท้ายคือเรื่องของการประชุมสภาท้องถิ่นนั้น อาจารย์อยากให้นักศึกษาไปดูระเบียบการประชุมสภาท้องถิ่นนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติเราสนใจที่จะเป็นผู้บริหารท้องถิ่นยุคใหม่แล้วเนี่ย การประชุมสภาท้องถิ่นเนี่ยมีกฎระเบียบค่อนข้างเยอะเหมือนสภาใหญ่เลยครับสภาท้องถิ่นกับสภาใหญ่เพราะงั้นผู้เรียนที่สนใจจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นยุคใหม่จริงๆเนี่ยการรู้ข้อบังคับของสภาจะทำให้เรา smart มากในการอภิปรายในสภานะครับหรือตั้งคำถามตั้งกระทู้หรือทำก็อภิปรายในสภาเนี่ยจะมีการหยิบยกเรื่องข้อบังคับกฎระเบียบอะไรต่างๆขึ้นมาซึ่งอันนี้จะเป็นเสน่ห์แล้วก็เป็นสีสันท่านนักศึกษาสามารถจำ ระเบียบข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่นได้นะครับก็เหมือนกับเราฟังอภิปรายในสภาใหญ่แล้วมีผู้อภิปรายที่จำข้อบังคับ รู้ระเบียบวิธีปฏิบัตินะครับอันนี้รายละเอียดค่อนข้างเยอะพอสมควรอยากให้ติดตามในบทเรียนนะครับ